สวัสดีค่ะทุกคนคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง The MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวสกินที่มาหาเราถึง สาม ครั้งกันทีเดียวเลยค่ะ ซึ่งเป็นสกินของช่างแต่งศพนะคะ หรือถ้าพูดอีกชื่อหนึ่งก็คือ aesopcarl ค่ะ ซึ่งสกินนี้ก็มีชื่อว่าคนเฝ้าหอนาฬิกาค่ะ นี่ เปิดมาอย่างอลังอยู่นะ เดี๋ยวนี้ถ้าพูดให้ถูกก็คือเล็บเน้นอลังมาก ดู อลังจริงๆ เนี่ยโดยรวมสกินนี้ ถือว่าก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ คือเราชอบโลงมันมากเลย ถ้าพูดให้ถูกอะ แต่เราไม่อยากนอนในโรงนะ aesop ขอละ อย่าให้เราในนอนในโรง อ่ะแล้วนี่ก็เป็นวิธีการกดนะลืมบอกไป เนี่ย เนี่ยโลงมันสวย อันนี้เราถูกใจโลงนะ ไม่ได้ถูกใจตัวสกิน โทษทีพี่ข้าว แต่เราชอบโลงนายมากจริงๆ แต่เราก็ไม่อยากนอนอะโอเค ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ งั้นเราก็ไปเริ่มเล่นกันดีกว่าเนาะไปะ เอาละ ตอนนี้ในที่สุดเราก็ได้ห้องมาแล้วล่ะค่ะ <sighs> ไม่ได้เล่น aesop มานานแล้วด้วย ฝีมือเราก็คงตกไปบ้างแหละ ถึงเราจะหยิบเอด้ามาเล่นบ่อยก็เถอะนะคะ แต่นั่นมันมีถึงสาม damage ไงที่โดนได้ อันนี้โดนแค่สองก็ล้มแล้ว เพียงแต่เปลี่ยนจากไอ้ damage ที่สามอะมาเป็นการเกิดโลงแทน โอ้มีคนเล่นเป็นเฟเดริกด้วยค่ะ ว่าแต่ขอดูรูป hunter หน่อยแล้วกันนะ นี่ แม็กอย่างเดียว สงสัยธาตุ mechanic แน่เลย อือฮึเออเดี๋ยววิก เอิ่ม นายแน่ใจนะเพื่อน Are you sure about that แน่ใจเหรอ เออ ถ้านายว่าแน่ก็แน่แล้วกันนะเพื่อน ไม่เป็นไร ฉันยินดีเก็บศพนายอยู่แล้วถ้าไม่ถูก ฉันยินดีเอานายไปลงโลงอย่างสวยๆนะ ไม่ต้องห่วงโลงเราสวยเพื่อน เรารับประกันได้เลยว่านายจะนอนในนั้นสบายมาก เราลองไปนอนดูแล้ว มันใช้ได้เลยเพื่อน ใช้ได้ดีมากเลย โอเค ก็ก่อนที่เกมมันจะเริ่มนะคะ ก็รบกวนนะคะ ทุกคนช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาร้านรับพรีออเดอร์ชุดคอสเพลย์อยู่แล้วก็ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง โอเค ทีนี้ก็ รอให้กระจกมันแตกแป๊บหนึ่งนะคะ แตกสิ เสียดายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยที่บองโก้ไปซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวกุมภาเขาก็มาใหม่อีกทีนึง โอเคได้เวลาเริ่มเกม อืม ชุดสวยดีนะ กระโปรงก็โอเคอยู่ แต่ถ้าถามว่ากระโปรงมันยังบั๊กอยู่ไหมคำตอบก็ยังบั๊กอยู่ และตรงนี้ก็ เฟเดริกมันเอาเครื่องเราไปแล้ว งั้นเราก็เปลี่ยนเครื่องก็ได้ ปล่อยเข้าไป เพราะว่าเขาปั่นเร็วกว่าเราเยอะเลยค่ะ สกินนี้กับเครื่องประดับนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่เรายังไม่ได้ตัวมีดโกนหนวดมา คิดว่ามีดโกนหนวดมาน่าจะอลังกว่านี้แล้วมั้ง คิดว่านะอ้าวหวัดดีวิกเตอร์ สนใจลงลงไหม คงไม่เนาะ เพราะว่าตอนนี้คนที่โดนเจอเป็นคนแรกก็คือนักบวชหญิงค่ะ โอ้ เป็นพายน้ำด้วย อือฮึ โอ้โห อย่างนี้เฟเดริกปั่นไวเลยนะวิกเตอร์ ไม่ได้ปั่นไวธรรมดาแล้วล่ะ เราว่าปั่นไวมากๆเลย ถ้าเขากดแม่นนะนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะคะ งั้นเราก็ให้ดู skin ตอนที่กำลังปั่นไฟอยู่แล้วกัน มาตอนนั้น skin นี้เราก็โอเคอยู่อะ คือเขาแต่งมาดูดี แต่ เกตนิ่งตังหงิดใจเรามากเลย เออเดี๋ยววิกไม่นะ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเผื่อน้อยถ้าวิกเตอร์เขาจะล้มแล้วจริงๆอะ เราก็แต่งหน้าให้เขาได้อยู่ค่ะ แต่จริงๆแล้วว่าโอะ วางไว้ตรงนี้เลย รับคอวับ หัวใจเต้น เอาไงดีช่วยวิกเตอร์ละกันฉันมาแล้ว เออ หนีไปวิกหนีไป ส่วนเราเห็นดีกว่า ขอโทษทีครับเจ๊ แต่ผมไม่อยากจะให้คุณน่ะจัดการเขานะ โอเค เอาไงดี มีบิงไหม มี tele เหรอ มีไหม ถ้าไม่มีก็เสร็จโจนะ เสร็จวิกดีกว่า โอ้ ปาหอกมาอย่างนี้ เอาละไหม อืม ไม่เอาแฮะ งั้นเราก็วางลงไว้ตรง เออ เอาหวัดดีเฟเดริก เรา หลบให้นายแล้วกันนะ ว่าแต่นายจะขึ้นไหม เอาไม่ขึ้นเหรอ อ๋อเขาวิ่งไปตรงนู้นแล้ว แล้วตู้ลงไงดีเนี่ย เออ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันยกตรงนี้ให้ เอาไปเลย เอาไปเลย เดี๋ยวเรากลับไปปั่นที่เดิมเอง เดี๋ยวเอานะก่อน กลับมาเครื่องเดิมได้เวลาปั่นไฟชิวๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ โชคดีนะคะเนี่ยที่เกรซไม่ได้ล้อมน้ำใส่เครื่องเรา ไม่งั้นคงได้เวลารอ เอ้ย อืม ยกลงให้เขาเลยดีไหมเนี่ย แต่มันไม่ได้ทางมันไม่ได้ห่างกันมากไง ยกเลยดีไหมเนี่ย อืม แต่งหน้าให้ก่อนเลยก็แล้วกัน เอาตั้งใจถอดรหัสแล้ว โอเค โอเค งั้นแสดงว่าน่าจะหลุดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังสี่เครื่องอยู่เลย อืม ปั่นไปก่อน กันเหนียวด้วยเผื่อเขามี teleport อะนะ รอไป วางลงไว้ใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะ เผื่อกรณีพิเศษที่ว่าล่วงแล้วอย่างนี้รีบแต่งเลย ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน นึกว่าจะทัน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พี่เทศเข้าก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยยกลงให้นางตอนเฟสสอง แต่งไป ไม่สิ ปั่นไปสิ อืม เรียบร้อย อย่างน้อยลงกับเครื่องประดับนี้ก็โอเคอยู่นะ อืม เหลือสองเครื่องแล้วค่ะ ว่าแต่จะมีใครไปทันไหมเนี่ย อืม วางลงไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน อาหารคืนนี้ปั่นไว้นิดหน่อย เครื่องแรกสุดของวิกนี่นะ ถ้าพูดถูก อืม ปั่นไปก่อน เพราะว่าเราเข้าไปก็ไม่ทันหรอก เอาเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนี่หว่า โอ้โห อย่างนี้ แต่งด่วนเลย แต่งให้แต่งให้ ทันแน่นอน อ่ะ แต่งหน้าตัวตายตัวแทนเรียบร้อย ออกมาลงสวยแน่นอน เพียงแต่ ถ้าเขามี teleport นี่อันตรายแล้วล่ะ จุติเลยเพื่อน เราให้จุติเลย เอาไงดี โอโอ เอาไงดีเรา หนีไปเฟเดริก เออ บล็อกให้ก่อน เพิ่งนึกได้ ตู้จะบล็อกทำไมในเมื่อมันมีไอ้นี่อยู่อมตะเจ็ดวิ เออ ช่างมันเถอะ เพราะว่าอมตะเจวิตนางมันหมดไปแล้วอะอย่างน้อยก็ให้นางเสียเวลาเข้าจุดจูได้ รอแป๊บหนึ่งต้องรอน้ำออกก่อนอะ อันนี้โดนล้อมน้ำค่ะ ไม่นะ งั้นเราฉีดจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะคิดว่าเขาน่าจะรู้แหละว่านี่เป็นเครื่องที่เรากำลังจะปั่นเป็นเครื่องเตรียมอะนะ ฉีดก่อนเลย ส่วนตอนนี้พี่เทก็มีอีกเครื่องหนึ่งที่ปั่นคาไว้ให้อยู่ เดี๋ยวเราหาวิธี วิ่งไปที่เครื่องปั่นไฟหรือไม่ก็ ไปหาเพื่อนก่อน เพราะว่าตอนแรกอยากจะวิ่งไปหาพี่เทนะ แต่คิดว่า อีกไม่นาน hunter ก็คงจะไปเอานางแหละ งั้นกลับมาปั่นตรงนี้ก่อนแล้วก็ได้ค่ะ มา ยื้อสองเครื่องเพราะตอนนี้ฮันอยู่กับพี่เทแล้วจริงๆด้วย ไม่ต้องห่วงนะพี่ เราปั่นเครื่องให้เธออยู่ อดทนไว้นะ อีกนิดจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อย่างน้อยก็ได้ใช้โรงคุ้มแล้วล่ะค่ะ แม้เราจะไม่ได้จุกเองก็เถอะนะ แป๊บนึงนะพี่เท เครื่องมันใกล้ได้แล้วไม่ต้องห่วง อีกนิดนึง อีกนิด อีกนิด โอเค เรียบร้อย จุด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 โอเค อาวิกเปิดประตูเลย ส่วนเราไม่มีอะไรทำก็ ชม skin เล่นแป๊บหนึ่ง แปะติ๊กเกอร์ให้ด้วยอะ นายโชคดีนะวิก ที่นายรอด และโชคดีด้วยที่ว่าพี่เทเปิดว้ามาทางเรา ถ้านายไม่เปิดนี่ นายคงไม่รอดแน่เลยอะมาเต้นให้ดู เต้นต่อไหม โอเค ขอบคุณ อย่างน้อยยังดี skin มันดูไม่ได้เอ็นนี่มากนะ เรามาอยู่ใกล้ๆก่อน โอ้โอเข้ามาแล้วงั้นเราก็ออกกันเลยดีกว่าเนาะ เอาละ เท่านี้ก็เป็นการจบการรีวิวสกินของช่างแต่งศพแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะกันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.